เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม การได้สร้างบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ นี้เป็นมงคลอันสูงสุด
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ร้ายๆที่พบที่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อยากบอกว่าม
เป็นรายการที่
ีพรุ่งนี
จะนำเอาเรื่องดีๆเกี่ยวกับธรรมะที่สามารถจะเป็นประโยชน์และก็สร้างความหวังให้กับทุกท่านได้
้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดิน
มาเสนอกัน ในวันนี้นะคะยังอยู่ในห้วงเวลาที่ เรากำลัง
อยาก
ขอความรู้จากท่านประธานกลุ่มคิลานธรรม กลุ่มอาสาคิลานธรรม คือกลุ่มอาสาที่นำเอาธรรมะไปเยียวยาจิตใจคนไข้กันอยู่นะคะ แล้วก็เป้าหมายคือต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับประโยชน์เอาไปใช้กับตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้ด้วย เรากำลังกราบนมัสการสนทนาอยู่กับพระมหาสุเทพ สุทธิยาโน ท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งท่านเป็นประธานของกลุ่มอาสาคิลานธรรมนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพร
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนสนทนากันไป ก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ทราบและว่าคิลานธรรมนี้คือกลุ่มอาสา เยียวยาผู้ป่วย
ผู้ป่วยและญาติ
นะคะ แล้วก็และญาติด้วย แล้วก็ท่านอาจารย์ก็ยังได้ เล่าให้ฟังนะคะว่าประสบการณ์ในการที่จะเข้าหาผู้ป่วยเนี่ยมันก็ต้องมีขั้นมีตอน ดิฉันขออนุญาตสรุปตอนต้นจะได้ไปเร็วหน่อยนะคะว่าขั้นตอนแรกนั้นต้องไปถามเขาก่อน
เจริญพร
ถามผู้ป่วยเขาก่อนว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรมีอะไรอยู่ในใจ ไปถามก่อนว่าเป็นโรคอะไร ให้รู้ทุกข์ของตัวเอง ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญตามหลักอริยสัจสี่ก่อนที่พระอาจารย์ก็จะได้ วินิจฉัย <laughs> อย่างนี้นะคะ
เจริญพร
วินิจฉัยโรคแล้วก็ค่อยๆใช้ธรรมะเข้าไปเยียวยา วันนี้ก็ขอความรู้ต่อแล้วค่ะท่านคะ
เจริญพร จากครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง <coughs> การที่เข้าไป ดูแลใจผู้คนโดยเฉพาะในมิติของความเจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
นะ ถ้าพูดถึงว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถ้าเราไปเข้าไปในอยู่ข้างเตียงเนี่ยมันจะมีสองคนนะคนหนึ่งคือผู้ป่วยที่กำลังนอนอยู่บนเตียง
ค่ะ
อีกคนหนึ่งคือญาติที่กำลังนั่งอยู่เฝ้าบุคคลเป็นที่รักอยู่บนเตียง
ค่ะ
ทุกสองคนนี้ไม่เหมือนกันถ้าเกิดเราได้คุยกับญาติได้คุยกับ ผู้ป่วยมันจะเป็นคนละมิตินะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็
ค่ะ
บางทีก็ถ้าได้สนทนากันทั้งหมดเลยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ถามญาติบ้างถามผู้ป่วยบ้างดูแลกันอย่างไรก็จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันบางทีก็ได้บอกรักบอกความปรารถนาดีต่อกันบอกความรู้สึกกันก็จะเป็นบรรยากาศที่ซาบซึ้งตึงใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะบางทีอยู่ด้วยกันเองบางทีก็บอกบ้างไม่บอกบ้างพอมีคนที่สามมาอยู่ข้างๆนะเป็นคนตั้งโจทย์ให้เขาก็สามารถมีกำลังก็พูดตามโจทย์บอกตามโจทย์อะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นการเชื่อมกันแต่ว่าถ้าในส่วนที่เป็น
ค่ะ
ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของการที่จะเข้าไปดูแลทุกข์ที่อยู่ในใจคน
ค่ะ
ครั้งที่แล้วนี่เราพูดถึงว่าพอเราไปถึงเราก็ไปสนทนาพาทีสร้างความคุ้นเคยสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจอาตมาว่าในรูปแบบของความเป็นพระสงฆ์เนี่ยยูนิฟอร์มแบบนี้ก็จะเป็นที่ทำให้ญาติโยมเนี่ยเกิดเคารพเกิดความศรัทธาในระดับหนึ่งและ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ ทักษะวิธีการหรือว่าประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เราได้ฝึกฝนมาทั้งเรื่องธรรมะในเรื่องของอะไรต่างๆก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะค่อยๆประกอบกันไปตอนนี้ในส่วนของการสนทนาเนี่ยเราก็ไปเรายังไม่รีบไปสนทนาว่าวันนี้โยมทุกข์อะไรอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเขาก็บอกว่าบางทีมีนะมันมีความกังวลอะไรไหมไม่มีค่ะ
ค่ะ โอ้ พระไปไม่ถูกเลยป่ะคะ
ตามไม่ถูกเลย บางทีคำถามนี้เราอาจจะเร็วไปนิดนึง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงจังหวะที่จะถามเราก็ต้องค่อยๆนะจะต้องพิจารณาอยู่ดีไปเคาะประตูเขาแล้วเข้าไปในใจก็เลยเนี่ยเขาบางทีก็ไม่พร้อมใช่ไหม
ต้องพิจารณา ค่ะ
ก็ตั้งความคุ้นเคยแต่ละทุกสุขดิบทั่วไปนะครับแล้วก็ค่อยๆถามเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเขาค่อยๆพูดออกมาแล้วเราก็ชวนคุยถ้าเกิดว่าเขามีร่องรอยของความทุกข์มีร่องรอยของความกังวลเราก็หยิบร่องรอยนั้นนะช่วยเอามาคลี่เอามาขยายซึ่งเป็นคำพูดที่ออกจากคุณโยมเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาคำพูดที่เขาพูดนั่นแหละเอามาให้เขาได้ช่วยขยายและดูเขาลึกๆเข้าไปด้านในเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเขาสร้างทางเขาบอกทางเขาเผยขึ้นมาเราไม่ได้เดินตามทางของเรา
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่เราเดินตามทางของเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยินดีในขณะที่เราสนทนาเนี่ยเราก็ชวนว่าความเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เนาะอย่างเงี้ย คุณโยม เวลาที่เราเปิดใจอะไรบางอย่าง <coughs> ซึ่งมันไอ้เรื่องเปิดใจเนี่ยมันเป็นเรื่องความกังวล ถ้าเกิดเขาหันไปมองภาวะเนี่ยที่เป็นกังวลหมายความว่าสติเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
การยอมรับในเบื้องต้นเกิดขึ้นแล้วการที่จะมองไปซ้ายมองไปขวาออกนอกตัวเอง มันโดนตัดตอนไป ขณะนี้เขากำลังมีสติอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ประสบการณ์ตรงนี้ทุกตรงนี้การใคร่ครวญภายในภาษาธรรมะเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ
ค่ะ
นะมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นจากการที่เราได้ชวนสนทนาเปิดภาวะที่เขา สังเกตใจตนเองใคร่ครวญตัวเองแล้วก็เกิดการมันจะมีกำลังในการที่จะยอมรับ
ค่ะ
และมีกำลังในการที่จะมั่นคงและมันมีกำลังที่จะเข้าไปดูแลภายในของตัวเองจากความมืดก็จะค่อยๆสว่างได้ด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาด้วยความวิริยะความภาคเพียรอะไรก็แล้วตาม พอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขายอมรับว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นได้ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับคนอื่นที่จะต้องเจ็บ จะต้องแก่แม้หรือก็ต้องจากไปและเราก็มีอุปสรรคอย่างอื่นในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพอมาถึงจุดที่เกิดการยอมรับแบบนี้เราก็มาถามว่าชวนกันดูต่อไปนะว่า
ค่ะ
และไอ้ที่มันเป็น กังวลมันเกิดขึ้นจากอะไรนะ
ค่ะ
จากที่คราวที่แล้วได้คุยกันว่ามันมีเรื่องเหตุที่เป็นภายนอกและเหตุที่เป็นภายใน
ค่ะ
ถ้าเหตุที่เป็นภายนอกก็เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นในเรื่องตามวิถีชีวิตตามสังคม
ค่ะ
ซึ่งอาจจะควบคุมได้บ้างไม่ได้บ้าง
ค่ะ
ที่เป็นภายนอกนะ
ค่ะปัจจัยภายนอกมัน
อะไรเงี้ย จะให้รถมาตรงเวลาบางทีมันไม่ตรง
ค่ะอยากให้ลูกมาลูกก็ไม่มา
นะ ไม่มาอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ว่าเหตุปัจจัยภายใน คือใจของเราที่เรามีความปรารถนาอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เวลาที่อยากให้เป็นมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่อยากก็ได้นะ
ค่ะ
หรืออยากจะให้เป็นอย่างนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นตามที่อยากก็ได้นะมันเป็นไปได้หมดนี่คือกระบวนการของใจที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใจของเราเป็นแบบนี้ เราจะทำยังไงดีกับใจของเราที่มันเราอยากให้เป็นแต่มันไม่เป็น
ค่ะ
ชวนกันดูในมิติแบบนี้เนาะสักพักหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเว้ย มันเป็นไปอย่างนั้น ทุกอย่างมันคือความปรารถนาของเราที่อยากให้เป็น
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ความปรารถนาที่เราอยากให้เป็นถ้ามันได้ดังใจเราก็จะรู้สึกดี
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ดังใจที่เรา ให้อยากให้เป็นมันจะรู้สึกขุ่นเคือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรอยต่อของความทุกข์คือความไม่ได้ดังใจ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ย เวลาที่ชวน กันคุยไปถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าเราเชื่อว่าความได้ดังใจเกิดขึ้นบ้างได้บ้างความไม่ได้ดังใจเกิดขึ้นก็ได้กับชีวิตเราเราควรจะจัดการกับความไม่ได้ดังใจหรือความได้ดังใจ
ค่ะ
ในใจของเราอย่างไร
ค่ะ
มันจะมีคำตอบเล็กๆว่าเราก็ยอมรับว่ามันก็ไม่เป็นไปอย่างนั้นก็ได้นะ
คือเหมือนกับชี้ทาง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ให้ผู้ป่วยนะไปเลือกว่าจะทำอย่างไร
ใช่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 
ค่ะ
นะเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องยอมรับอีกว่าไม่ได้ดังใจก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้ อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเขายอมรับในเหตุที่ลดความคาดหวังของตัวเองที่อยากให้เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งภายนอกและภายใน นะ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยจัดการภายในใจก่อนถ้าเกิดข้างในมันพอจัดการได้บ้างแล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆไปดูเหตุการณ์ไปเหตุปัจจัยที่ภายนอกเราจะค่อยๆดูแลอย่างไรแล้วก็ในส่วนนี้เป็นนิโรธเป็นมรรคเลยนะมันมีทางออกมันมีวิธีการที่จะค่อยๆค่อยๆดูแลจิตใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะ เติมธรรมะก็เติมได้
อ๋อค่ะ
นะ <laughs> เติมธรรมะนี้อาจารย์จะสอนก็ได้นะมันถ้ามาถึงตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะคือโยมสงสัยว่าเวลาเราไปเนี่ยเราก็คงเจอคนไข้หลายแบบนะคะ
เจริญพร
คนบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่า มีความอยากได้อย่างใจมากจริงๆ
เจริญพร
เหมือนกับฉันไม่อยากตายอ่ะ
จ้ะ
พระมาพูดเท่าไหร่พูดให้ยาวนานเท่าไหร่ก็
เจริญพร
ยังมีความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปเจอคนแบบนี้ต้องทำยังไงคะท่าน
จ้ะ คือที่อาตมาพูดไปทั้งหมดนี่คือกระบวนการที่มันจะค่อยๆเกิดขึ้น
ค่ะ
และเราจะค่อยๆเป็นไปตามหลัก แนวอริยสัจสี่แบบนี้
ค่ะ
นี่เป็นกระบวนการแต่ว่าเวลาที่เราปฏิบัติจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันสัก2 ครั้ง
ค่ะ
บางครั้งอาจจะคุยกันสัก3 ครั้งนะอะไรเงี้ยเป็นต้น
อ๋อไปเยี่ยมมากกว่าหนึ่งครั้งค่ะ
ใช่ใช่ใช่บางทีครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะคุยได้เพียงแค่ เชื่อมสัมพันธภาพแล้วก็รู้จักกันแล้วก็ฟังอะไรพอประมาณเราอาจจะยังไม่ถึงที่จะไปชวนไปขุดคุยเพราะว่า ภาวะที่บุคคลจะเผยความในใจ อะไรลึกๆออกมามันก็ต้องอาศัยเวลาความไว้เนื้อเชื่อใจความไว้วางใจเหมือนกันบางทีไปครั้งแรกก็ไปนั่งฟังเขา
ค่ะ ค่ะ
ไปนั่งฟังเขารู้สึกว่าอยู่กับพระรูปนี้แล้วรู้สึกว่าเขาก็ไม่ค้านเราไม่เถียงเรา <coughs> อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เย็นให้เราได้พูดได้ รู้สึกดีนะถ้ามาครั้งหน้าได้เจออีกเนี่ยอาจจะได้คุยอะไรมากขึ้นบางทีเราอาจจะไปคุยในเรื่องครั้งที่2ก็ได้นะ
ค่ะ
อะไรเงี้ย แต่บางครั้ง <coughs> ผู้ป่วยบางคนก็มีความพร้อมเพราะก็อาจจะมีพื้นฐานธรรมะนู่นนี่นั่นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็บางทีถ้าเขาเปิดประเด็นเลย ยกตัวอย่างเช่นพระคุณเจ้าครับผมยังรู้สึกว่าผมยังไม่อยากตาย
ค่ะ ค่ะ ก็มีใช่ไหมคะ
ก็มี จะต้องทำยังไงอย่างนี้
นะคะ
แบบนี้เราก็เข้าประเด็น
ค่ะก็เหมือนกับว่าท่านก็ต้องพิจารณาไปตามเหตุ
เจริญพร
ว่าเขาต้องการอย่างไรแล้วก็จัดการไปตามนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะนมัสการขอบพระคุณค่ะพรุ่งนี้เรามาต่อกันตอนต่อไปนะคะ
เจริญพร
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้คิลานธรรมนะคะเรื่องของกลุ่มอาสาคิลานธรรมที่พระมหาสุเทพสุทธิยาโนท่านประธานของกลุ่มได้มาให้ความรู้กับพวกเรานั้นเชื่อว่าหลายคนนี่เห็นทางและเดี๋ยวเราจะไป ดูแลคนของเรายังไงหรือว่าเราจะเตรียมเอาไว้นะเวลาที่เราไม่สบายเนี่ยเราจะได้ให้พระไม่ต้องเหนื่อยมากกับเราหน่อยนึงหรือว่าบางคนก็อาจจะบอกในใจว่าจะคอยฟังนะว่าจะติดต่อพระคิลานธรรมมาช่วยเยียวยาคนใกล้ๆตัวหรือว่าตัวเราเองได้อย่างไรก็ต้องติดตามชีวิตไม่สิ้นหวังกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ